สวัสดีจ้า เมื่อคืนนี้เขา เขาไปเล่นบ้านหมู่ อยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆ ไปเยี่ยมบ้านหมู่เมื่อคืนนี้ จะทุ่มวะ สี่ห้าทุ่มไปแหละ ไปหลายหลังอยู่เด้ ไปหลายหลังอยู่เด้ หลัง แต่ละหลัง คอนเทนต์มันก็บ่คือกันเนาะ บางหลังก็สิคือ คลิปอะนะ ส่ายไปส่ายมา <laughs> ก็คือกันกับยายเฮ็ดทีแรกอะนะ บ่ได้ว่าเพิ่น อันนี้ อันนี้เว้าให้ฟังอะนะ บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้เว้าอันนั้นเด้อ บ่ได้เว้าใส่ เว้าให้ฟังว่าคลิปเพิ่นลายตานะ คือกับ คือกันกับยายเฮ็ดทีแรก ยายเฮ็ดทีแรกอะ เป็นแบบนี้แหละ คันเฮาตั้งกล้องไว้แบบนี้นะพี่น้อง มันสิบ่ลายตา แล้วก็ เอ ไอ ก็ โฆษณาเข้านะ โฆษณาเข้าได้เฮาตั้งกล้องไว้แบบนี้นะ เฮาบ่ได้ส่ายกล้องเลยจ้ะ คันเฮาสิส่ายเฮาก็ส่ายช้าๆแบบนี้ ทีแรกยายก็เป็นแบบนี้แหละ บ่ได้ว่าดอก บ่ได้เว้าดอก เป็นคือกันนั่นแหละเนาะ มือใหม่ธรรมดา ประสบการณ์ทีแรก เดี๋ยวนี้ของของยายบ่ได้ค่อยมีเด้อ แบบ แบบวินหัวนะ <laughs> ทีแรกยายก็บ่ฮู้เด้ซะ ลงไปสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วยายก็ได้คือกัน ยายทองม้วน สวัสดีจ้า ยายทองม้วน ถ้าได้เบิ่งคลิปนี้นะ เมื่อคืนนี้เขาไปเล่นนั่นช่องยายทองม้วน สี่ทุ่มห้าทุ่มก็หลายคนเด้ ยายเขาไปเล่นจักคนวะ เจ็ดคนหรือแปดคนนี่แหละ คลิปยายทองม้วนโฆษณาเขา เขาทุกคลิปเลยจ้า ยายทองม้วน ก็เบิ่งโฆษณาให้เพิ่นจบ เบิ่งหลายแล้ว อันคลิปยายทองม้วนน่ะ เบิ่งหลายคลิปเลย เขาเร็วๆอีกต่างหาก เขาเร็ว เราเว้าไป เราเว้าไปบาง สิบ สิบวิหรือหา สิบวิหรือห้าวิ โฆษณาเขาเลย เล่นเลย ของเรานะ เพราะว่าเราขยันเด้ เราลงคลิปกูมื้อกูมื้อ แล้วลงคลิปแบบสม่ำเสมอนะ คนอื่นลงสม่ำเสมออยู่แต่ แต่ของเราโฆษณาเล่นไวกว่าเบิด กว่าในคน คนสิบคนนั่นที่ยายเข้าไป สิบคนหรือแปดคนนั่นยายก็จำบ่ได้ บ่ได้ เขียนไว้เนาะ เขาไปเบิ่งหมู่คอมเมนต์ให้กันทุกวันนี่แหละ เจ็ดแปดคนนะโฆษณาเขาคลิปยาว ยายก็เบิ่งได้ห้านาที ยายก็เบิ่งจนจบจนห้านาที หมู่ที่ตื่นมาเช้ามาเพิ่นก็คอมเมนต์เต็มหน้าจอนึง เฮาก็เข้าไปตอบ โอ้ยแมงวันพี่น้อง เฮาก็เข้าไปตอบเพิ่น กลางคืนมาเฮาสิเข้าไปเล่นบ้านหมู่กลางกลางเว้นมานี่ กระดิ่งแจ้งเตือนเต็มหน้าจอเฮาก็ มาตอบแล้วบัดนี้ การเข้าถึงเฮาก็ดีนะ มื้อนี้ยายยังบ่ได้เข้าไป ไปตรวจเบิ่งอยู่การเข้าถึง ดีเลยเป็นยังไงมันขึ้นมาขึ้นทีละน้อยนะ แต่ก็ดีมันก็ยังขึ้นอยู่ มีกำลังใจอยู่ ของ ของภายนอกอะโฆษณาบ่เข้าเลยนะ อีหยังว่าสื่อเราบ่ได้จดไว้เนาะ โฆษณาบ่เข้าเลย เบิ่งเบิ่งให้มันเล่น วนไปสี่หารอบก็ยังบ่เข้าโฆษณานะ คือว่ายายบ่ได้เบิ่งคลิปยาวบุล่ะ แบบนี้เราต้องจดชื่อไว้เนาะของไปของไปเราเข้าไปเยี่ยมหมู่ แล้วเราก็ออกมาเว้านางเว้าแบบนี้ว่า ช่องนั้นช่องนี้ ให้เพิ่นปรับปรุงนะ ปรับปรุงช่องเพิ่นนะ ว่า ปรับปรุงช่องเพิ่นว่ามันคลิปมันมัวลายตาลายหยัง เออยายเหรียญยายเลี่ยน ยายเลี่ยนกะโฆษณายังบ่เห็นบ่มี คลิปยาวก็ยังบ่ คลิปยาวก็คือบ่มี เบิ่งจนจบก็บ่มีโฆษณา กล้องเราน่ะเราถ่ายตามน้ำตามสวนตามหยังเรา โอ้ลายตาเด้อจ้า ปรับ ปรับปรุงใหม่เด้อกล้องลายตา มันบ่ผ่าน